Fairtexfight มวยมันพัน Extreme เร้าใจทุกเช้าวันเสาร์สดจากสนามมวยลุมพินี เวทีประวัติศาสตร์ ที่เป็นความฝันของนักสู้จากทั่วโลก การแข่งขันกีฬาต่อสู้หลากหลายประเภท รวมนักกีฬาชั้นเยี่ยม ทั้งมวยไทย คิกบ็อกซิ่ง และ MMA ที่นักสู้จากทั่วโลกขึ้นเวทีเพื่อโชว์ความเป็นหนึ่ง
Oh, there you go. Oh,
Very, very nice opening round.
Oh, my Goodness.
Oh, down.
Goodness me, it was a left hand and then beautifully followed up there.
You see it, there's like a stiffness. Oh, that's it, I think.
He's determined to move forward. Oh!
Black corner, Natalie Morgan.
ด้วยความร่วมมือของผู้ผลิตสื่อโทรทัศน์ชั้นนำของประเทศไทย ช่อง 7HD เทโรเอนเตอร์เทนเมนต์และผู้นำทางด้านกีฬา Fairtex ส่งเสริมนักสู้ฝีมือชั้นยอดด้วยทัวร์นาเมนต์ Road to One เพื่อค้นหาสุดยอดฝีมือ ให้ก้าวไปสู่เวทีระดับโลกอย่าง One Championship
And a contract worth $100,000 with One Championship.
การันตีความสำเร็จของ Fairtexfight มวยมันพัน Extreme ด้วยเรตติ้งทางโทรทัศน์ 1.3 และจำนวนผู้ชมทางออนไลน์มากถึง 5 ล้านวิว
1-2, just missing the mark. You're lucky with a sharp left right elbow. Left straight.
ร่วมเชียร์นักสู้จากทั่วทุกมุมโลกได้ทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่สนามมวยลุมพินี ทางออนไลน์ YouTube และ Facebook t e r o Digital และช่อง 7HD รับชมทางโทรทัศน์ได้ทางช่อง 7HD กด 35 Fairtexfight มวยมันพัน Extreme